สวัสดีครับมื้อนี้หมอหลวยพามาติดตามในทางของแม่เขียวนะครับ พอดีแม่เขียวเพิ่นมาซื้อของสาการนะครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีฝันเป็นตัวเลขเลยนะครับสามตัวนะครับหางเดียว แล้วก็พอดีแม่เพิ่นนะครับเพิ่นก็มาซื้อของคือกันก็เลยได้ทั้งสองคนนะครับ ทั้งแม่เขียวทั้งแม่เพิ่นนะครับในวันนี้ลองไปติดตามครับว่าสองคนนี้เพิ่นได้ตัวใดนะครับ
เนาะซั่นว่า
เบิ่งกล้องแม่
ว้ายจังสิมาหาเบิ่งกล้องกล้อง <laughs>
อืม แล้วฝันว่าอะไรเอ่ย
ฮะ
ฝันว่าอะไรก็
โอ้ยฝันว่าได้ไปเลี้ยงรุ่นเลี้ยงรุ่นนั้นอันซุ่มมันนั่นแหมซุ่มเฮาอัน
อืม เออปีใหม่เขาเนี่ย
เฮ็ดปีใหม่เฮานี่แหมแล้วสิไปเต้นไปเต้นรำวงนำเขา เขาเลยว่าอันข่อยขอเพลงแหน่ว่าซั่นเลยว่าเอ้าขอเพลงอันก็เอาเงินมาเขาว่าจั่งซี้บัดนี้เลยเอาอันสแกนไหมเฮาสแกนจ่ายไหมเฮาสมัยใหม่เนาะเลยว่าจั่งซี้เพลงละจักบาทเขาเลยว่าอันสี่ร้อยห้าสิบมัน <laughs> ได้สแกนจ่ายสี่สี่ห้าศูนย์มันเขาว่า
อ่า <laughs> อืม
แล้วไปสแกนจ่ายเขาไหม
ครับ
แม่นสมัยใหม่ก็ก่อนขอเพลงก็ได้สแกนจ่ายแล้วว่าจั่งซี้เพลงละสี่สี่ห้าศูนย์มันว่าจั่งซี้แหม
ครับ
แล้วว่าโอ๊ยเพลงก็บ่ม่วนนะเอาก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นเอาใส่ตัวเดียวกันให้เพิ่นน่ะเขาก็ได้ห้าห้าศูนย์ไหม
เต้ เต้เอาแล้วมาถามเบิ่งว่าซั่น
อืมถามไอ้เพิ่นเบิ่งหั่น
อ่าอีเพิ่นครับฝันว่าใดคือว่าอัน
เอาฝันว่าเพิ่นเอาเงินใบห้าสิบมาให้
อืม
เอาข่อยให้เจ้ากินไหมหวี
หืม
ให้เจ้ากินไหม
เอาแยกเรียงนี่หนึ่งสองสามอันนี้ก็สาม
เพิ่นเอาเงินให้ห้าสิบบาท เงินใบห้าสิบ
อ่า อ่า
เอาเงินใบห้าสิบให้เลยเอาเงินเอาเงินร้อยแปดสิบมาพะนะคือวางสัตว์
อืมเขาว่าเอาเงินแบ่งห้าสิบให้
เออ เอาเงินใบห้าสิบให้ข่อยข่อยเลยบายเอา
อ่า
บัดนี้เขาเลยว่า เอาเงินร้อยแปดสิบมาว่าสัตว์ว่า
อืม
ห้าสิบให้ข่อย
อ่า
เขาเพิ่นเลยว่าเอาเงินร้อยแปดสิบมา
อืม
อืมร้อยแปดสิบข่อยก็บ่มีแล้วบาทตอนนี้สัตว์ดอก
เต้
เออวางสิล่ะ
โอ้เจ้าใบห้าสิบได้อยู่
ได้
โอ้นะครับ
เขาเลยตีว่าเพิ่นเอาเงินให้ข่อยเลยบายเอาข่อยมือข่อยก็เป็นหารบ่
ครับ
ห้าห้าศูนย์
อืมห้าห้าศูนย์
อุ้ยวังหันแหมหกหนึ่งโตเดียวโคโลแหม
เต้ ว่าได้เอาเต้อืมแม่ฝันว่าใด
มันว่า มันว่าอันชิดแป้งเต็มอยู่ได้ยามเสียฟังอยู่ฝัน
เออ โอ้
ฝันเกี่ยวกับเฮียนมีไงปอน
เออ
พอยายทวนตายแล้ว
กินแน่
คือกลับขึ้นมา
เจ้า
บ้านเลขที่หกหนึ่ง
อืม
บอกอีบีซื้อมันก็ว่าซื้อมันซื้อตะเก่าหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับ
โอ้มันโตเดียวกันได้บีมึงซื้อในหกสิบเอ็ดมึงสิซื้อบนล่างก็แล้วแต่มึง
กินนะ
ครับ
ห้าสิบแปด
ออกอีหลี
อืม
งวดพญายโอตายก็บอกหกสองก็ออกถามอีเขียวมันเปียกเออ
เต้ ผมบอกว่ามาหาข่อยแหน่ว่าฝันดี
ตาตามือตาพุ่นมาตลอดมาเลยเดี๋ยวเออตาหกศูนย์มา
เต้ แม่
หกสองมันออกดูเด้เห็นบ่งวดก่อนมันออกทะเบียนรถคันนี้สองหนึ่ง
เต้ โอ้ฝันเกี่ยวบ่ครับ
บ่ฝันเจียวแล้วมันห่างออก
โอ้ห้องออกเนาะ
งวดงวดว่างที่ผ่านมาหันก็ฝันอยู่ว่าเขาลักรถไป
อืม
บ้านนี้พากันเว้ากันอยู่หันบ้านมือขึ้นยามมื้อเช้ามาสิวันที่หนึ่งสิออกเลยฝันอีก ฝันเกี่ยวเฮียนพญทวนว่าพญทวนตายแล้ว คนหลายหลายพญทวนกลับขึ้นมาบ้านเลขที่หกหนึ่งบอกอีบีซื้ออื่นก็บ่ซื้อ
อืมเสียดายเนาะ
อันอันหกสองนั่น
ครับ
วางพญอูตายเห็นบ่
ครับ
ก็ฝันเกี่ยวคือกันเด้
อืม
ฝันเกี่ยวเฮียนยายแก้ว ตากับยายมาอีกไหมรวย
เออ
ตากับยายมาอีก
เอา
บ้านเลขที่ยายแก้วหกสองได้เขียวมึงซื้อเนี่ย
อืม
อีเขียวก็บ่เอา
ช่วงนี้ ฝันเฮียนไปบางออกบ้านเลขที่บ่เดี๋ยวนี้
อืมเพิ่นตายแล้วเพิ่นมาอั่นมาอยู่แต่ลางเฮียนนั่นแหม้
ครับ โอ ก็เลยไปเรียกบ้านเนาะ
เรียกบ้านไหม
วันนี้เนี่ยแม่ฝันว่า
โอ้ฝันซ้ำนั่นล่ะเดี๋ยวมาหาเทียมันบ่คิวฝันซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ยมันเขาหลายงวดแล้ว
เอาละ
คือว่าเขาเงินแบ่งห้าสิบให้แต่ว่าบอกแม่ว่าเอาเงินร้อยแปดสิบมา
แมน เออ
แม่หาบ่มีให้เขาแต่ว่า
เออบ่มีแล้วเงินร้อยแปดสิบกระไรก็วางสิแล้ว
แต่ว่าแบ่งห้าสิบบ่ได้เลย
ได้แล้วใบห้าสิบเลย
อื มครับ
อย่าลืมตัดนี่เลย
ก็สิ เลขก็ตรงกันโดยบังเอิญเนาะกับแม่เขียวเนาะ
หามันหามันถือก็ซื้อไปสละ
ครับ อืมอืม แม่เขียวก็ได้
ยายวีว่าก็บ่บอกข่อยเนาะว่าซั่นว่า
เด้
เฮียนพญายแว่เมื่อนั้น
อืมสร้างเขาเถอะอันนั้น
ก็เลยเด้อหกหนึ่ง
อืม
กูฝันขึ้นมาจังซี่แหม
เด้อเออ
บอกเขาอีบีซื้อบีมึงซื้อแน่หกหนึ่งกูฝันกูฝันเมื่อคืนมึงไงกูเว้าเรียงฝันให้ฟังเถอะหั่นดอก
อ่า เอา
ซื้อโลด
แต่ว่าบอกซื้อรถ
คือคือคือเฮาฝันตอนนั้นได้เนื้อเนาะรวยเนาะ
เออ เออ ก็ แต่ว่าให้เฮา
ก็ยังบอกว่าสิไปถามอีหยังผู้เอาเนื้อให้ถามเอาอายุเฮาเฮาได้แล้วไหมเขาให้เฮาแล้วไหมซื้อตัวหกศูนย์ศูนย์หก
เออ เออ เออ
มันก็ออกอีหลีเห็นบ่
แม่นแม่น อ๋อวันนี้เมียเราก็คือว่า
อ่าถ้าเถื่อนอนหลายฝันหลาย
ห้าสิบแล้วเนาะ ครับห้าสิบแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
ตัวมักเนาะ
เออ
แม่ให้เป็นห้าห้าศูนย์
อืม
แม่เขียวให้เป็น
อันอันตีไปหาหาศูนย์นี่ความหมายคือว่าเจ้าของเอามือบายเอาน้ำเพิ่นไหมมือก็เป็นหาเนาะไปหาสิบอยู่แล้วตีไปจังซี่ล่ะรวยตีล้มๆแรงๆไปจังซี่ล่ะ
อืม ครับ อืมมันก็ถือหรอกเนาะ
หามันออก
บ่มีดวงเนาะ
เออหาผู้มีดวงก็ซื้อแน่
อืม
ผู้นี้ฝันใดว่าซื้อเพราะว่าถึกโดนหมากัดหลาย ซ้ำแล้วซ้ำอีกเลยช่วย มือเดียว
สุด
ทั้งยามเช้ายามมาแลงเนาะหมาสวบแม่ไปตามเงินล้านไหมเนาะ
ปาด เด้
นี่เป็นแผลเป็นอยู่นี่ดิ
ทั้งสองตัวเลย
อืม
มือเดียวพร้อม
บอกว้าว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 
<laughs>
ฉีดเอาเงินไปฉีดยาอยู่ค่าน้ำมันอยู่ไปฉีดไม่เมกพละ
อ่าครับอ่านะครับ อืม แสดงว่าเมียได้ห้าห้าศูนย์
เนี่ย มันเป็นแผลเป็นอยู่
แม่เขียวเขาได้ สี่ห้าศูนย์เนาะ
มันก็อาจเป็นไปได้ข่อยก็เป็นผู้หญิงคือกันเนาะ
ในวันนี้ อืม ครับผม
เอาเงิน
เอาเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้ได้นะครับ
เอาเงินน้ำเพิ่นเนาะ
เอานะครับก็สรุปว่าแม่เพิ่นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นตีให้ห้าห้าศูนย์เด้อนะครับ ห้าห้าศูนย์ แม่เขียวเฮานี่ให้สี่ห้าศูนย์ หมอรวยก็ตัดให้นะครับสามตัวคือห้าห้าสี่ห้าแล้วก็ห้าศูนย์ในวันนี้เด้อนะครับ
เลขวิ่งหาเด้งวดนี้
แม่นบ่แม่วิ่งห้าบ่
แม่น เลขวิ่งหาเด้
นะครับ ทั้งสองคนเลขตรงกันโดยบังเอิญนะครับมาทายพ่อ ตรงกันโดยบังเอิญแปลกอีหลีนะครับในวันนี้ ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับแนวทางของ
ก็ข่อยสิตีห้าห้าศูนย์เขาก็
เดี๋ยวค่อยจะคลิปนะ
เมื่อเขาก็เป็นหาเนาะ
เออเออ
เงินใบห้าสิบ
อืม เออ
ห้าห้าศูนย์แล้วก็ตีซ้ำนี่แล้ว
อืมอืม ห้าห้าศูนย์เนาะ
โอ้เสียดายงวดหกหนึ่งหัน
กับแม่เขียวนี่เลขตรงกันโดยบังเอิญเนาะครับเนาะแปลกได้เนาะ
ว่าฮอตาพ่อกันนี่เด้ฮอตาได้เว้าเรียงฝันสู่กันฟังนี่เด้
เออ พ่อแล้วก็พอกันโดยบังเอิญ
เออ แล้วก็แม่เลขตัวเดียวกันกับข่อยวางสั่นเนาะ
อืม สุดยอดเลยเนาะ
ถือว่าถ้าถืออาจจะมีโชคไป
น่าจะมีโชคอยู่ อืม ครับ เอามาเบิ่งแม่เขียวมันซื้อยัง อืม
อย่าแย่งกันได้ทุกคน
โอ้นะครับ
ตีกันสิอย่าตีกัน
เนี่ย ลูกค้าหุ่มทนายเด้อนะครับเนี่ย เสียบทนายเด้อเนี่ยอืม
สาคูนั่น สาคูสาคู
สักครู่สักครู่ของเสียบนะครับ
สาคูใส่หมู
ส่วนแม่เขียวเนี่ยเพิ่นก็ว่าจ้าง
ยี่สิบบาท
หมอลำ
จ้างจ้างหยอดเพียงเลย
จ้างหยอดเพลง
คอยสิซื้อท่องให้ว่าติ
เขาเลยมาหยอดเพลงเลยว่าเอามาเลย เขาเลยเอาแนสมาให้สแกนเพลงละ
เออ
เสื้อไผ่
จักบาทมันเลยว่าสี่ร้อยห้าสิบเลยสแกนให้เขามาขึ้น
ซื้อท่องให้ว่าติ ท่องยิบท่องหยอด
อืมนะครับ <laughs> อ้าวตรงกันโดยบังเอิญเด้อพี่น้องนะครับก็ลองไปเด้อนะครับสำหรับ
ปอดบุ้มมา เมียสิซื้อท่องให้เพิ่นยังฮีโร่โอ้อันนั้น
แนวทางแม่เขียวนะครับ กับแม่เพิ่นเด้อนะครับก็
สิซื้อท่องให้เพิ่นแล้วว่าติ
เลขตรงกันโดยบังเอิญ เลขประหลาดนะครับ
ท่องยิบท่องหยอด
เลข มาพอท่วมกันแล้วก็มาได้เลขตัวเดียวกันซ้ำนะครับ อืมนี่แม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับเพิ่นเสียนะครับ เลขออกสองหนึ่งพี่น้องนะครับ อืมช่วงนี้แม่เพิ่นดวงกำลังมาเพิ่นว่าถ้าพัดเสียคอมาเนี่ยดวงมาเลยแต่แม่
เข้าตลอดรวยแต่ว่าบอกซื้อผู้ใดซื้อก็บ่ซื้อ
อืม อืม
พอยี่อูตายก็หกสอง
เด้อเอามาบอกเขาได้วันเนี่ย
อืมบอก บัดนี้หกหนึ่งก็บอกอีแป้งอีกนี่
เออมาบอกเขาได้วันคอยซื้อแทบวันนะเอาลองเบิ่งวัน
ออกดูออกหาวอีนี้ได้หกสอง้
โอ จะได้ว่าหาศูนย์ตัวเนี่ยมือหนึ่งวันเนี่ย
เอาก็ฝันวางสลาที่เอา
เอาเอาสิลองเบิ่งน้ำสิลองเบิ่งน้ำหาศูนย์
ลองเบิงจะไปลองหลายเฮาก็บ่
อืม
รู้จักว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
เพิ่นว่า ครับเพิ่นว่าเลขเขาสูงวัดบอกไผก็บ่มีผู้ซื้อนำนะครับ หมอรวยก็ว่า
เขาแล้วเนาะตั้งหกหนึ่งกับเขาเนาะเอาหันไหม
เออว่าแม่เพิ่นมาหาหมอรวยแน่ว่าซั่นดอกให้ฝันได้ตัวดีมาหาโลดนะครับ
บ้านเลขที่ไม่ใช่ปอนเนาะฝันว่าพญาส้นตายแล้วกลับขึ้นมาเนาะ
อืม
หกหนึ่งหกหนึ่งบอกเขาอีบีซื้อว่าซื้อเนาะมาเห็นงานกองทุนอยู่นี่อีบีมันเพิ่นซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเขามันจ่ายเครื่องขาเลยมึงอย่าไปซื้อซื้อหกหนึ่งนั่นก็วางสิ
อืม อืม ตัวเดียวกันเนาะ
มันเลขตัวเดียวกันเลยพี่เฮ้ยนี่หานี่ข่อยซื้อหมดเงินหลายแล้ว
เออ
จังสั่นแล้วอันกูจูงขึ้นโพดน่ะมึงขึ้นยากเนาะเขาวาง
เออ เบิ่งนะครับ เอานะครับงวดนี้การสรุปนะครับเด้อนะครับมีสองความฝันมีความฝันของแม่เขียว จ้าง สแกนใจ ค่าเพลงนะครับสี่ร้อยห้าสิบแม่เพิ่นห้าร้อยห้าสิบนะครับเขาเอาเงินในห้าสิบบาท เพิ่นว่ามือเป็นหากระเล็บตีเป็นห้าห้าศูนย์แม่เขียวสี่ห้าศูนย์ก็เลยตัดสองคนได้ห้าห้าสี่ห้าแล้วก็ห้าศูนย์เด้อนะครับในวันนี้ให้โชคให้มาเทั้งแม่เขียวเทั้งแม่เพิ่น ในงวดนี้เด้อนะครับไปแห้งปังๆลำลำรวยๆสุขสุขคนครับ เอาพี่น้องมาไปกินของหวานน้ำกันครับแซ่บๆพ่อค้า แหกหมานหักมึงด้วย จอดข้าวเดียวขายจนบ่ได้เฝ้ามือ